สวัสดีค่ะ หมอหมวยจาก Good for Life คลินิกการแพทย์แผนไทยนะคะเอาวันนี้หมอจะมาคุยเรื่องของการลดการติดเชื้อนะคะ การป้องกันการติดเชื้อเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างในใน แง่ของการใช้แพทย์ทางเลือกนะคะในในส่วนของแพทย์ทางเลือกเนี่ย ถ้าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราดีนะคะ เราจะลดการติดเชื้อได้ และต่อให้ติดเชื้อเราก็จะเป็นน้อยมาก อย่างคนอื่นอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นโควิด แต่ถ้าภูมิคุ้มกันดีเราอาจจะเป็นแค่หวัดหรือมีไข้นิดหน่อยนะคะ จะไม่อาการบานปลายจนถึงขนาดจนถึงกระทั่ง ติดเชื้อ จนเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นโควิดนะคะ ด้วยระบบภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดี ที่สามารถป้องกันได้นะคะ ลดการเกิดอาการรุนแรงของการติดเชื้อได้ และมันทำได้ดีกว่าวัคซีนนะคะ วิธีการต้องทำอย่างไรบ้าง มันต้องเริ่มตั้งแต่ การดูแลระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ แหล่งที่ทำให้ ภูมิคุ้มกันในร่างกายดี หรือการสร้างเม็ดเลือดขาว การสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายต่างๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลำไส้นะคะ ก็คือเจ้าตัวจุลินทรีย์ฝ่ายดีตัวเล็กๆนั่นเอง จริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าของร่างกายเรานะคะ เขาอยู่ในทั่วบริเวณร่างกายเราทั้งภายนอกภายใน แม้แต่พื้น แม้แต่ผิวเองนะคะ เขาก็อยู่เนาะ ทีนี้ เอ่อเราต้องดูแลเลี้ยงเขานะคะ ให้เขา สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเขาก็จะ ทำหน้าที่การกำจัดเชื้อ การ ป้องกันเชื้อต่างๆในร่างกายได้ ป้องกันเชื้อโรคแผลงฤทธิ์ได้นะคะ มาดูวิธีการกัน วิธีการแรกคือที่เน้นสุดๆคือเรื่องของการดูแลอาหารนะคะ You are what you eat นะคะ ทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพที่ดีได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กๆเนาะ กลุ่มเด็กเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มก่อนเจ็ดขวบเนี่ย จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่เขายังไม่เติบ เอ่อ ยังไม่ เอ่อทำงานอย่างเต็มระบบ เพราะฉะนั้นเด็กเล็กจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ในผู้ใหญ่ที่หลังเจ็ดขวบไปแล้วเนี่ย ไม่ควรที่จะป่วยแล้ว เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันทำงานเต็มที่ แต่ถ้ายังป่วยอยู่ แล้วก็ป่วยบ่อยนะคะ แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องทำงานได้ไม่ดีนะคะ ทีนี้อ่ะมาดูอาหารละกัน เริ่มต้นด้วยหมวดของอาหารก่อน อาหารการกินที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายดีนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มภูมิแพ้ทั้งหลาย และสิ่งที่ต้องรู้ไว้ก็คือถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราดี โอกาสที่จะเป็นมะเร็งจะน้อยนะคะความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งจะน้อยเนื่องจากว่าตัวระบบภูมิคุ้มกันที่เราพูดถึงมันสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้เพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นที่เป็นมะเร็งจงรู้ไว้เถอะว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณด้อยนะคะไม่สามารถกำจัดตัวเซลล์ร้ายที่เป็นเซลล์มะเร็งได้นะคะเซลล์มะเร็งมันเลยแผลงฤทธิ์ร่างกายมีความเป็นกรดสูงนะคะแต่ถ้าเราดูแลร่างกายที่ดีระบบภูมิคุ้มกันดีมันจะลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งรวมถึงโรคร้ายอื่นๆด้วยนะคะอ่ะอาหารสิ่งที่เน้นเสมอคือผักสดที่ต้องเน้นผักสดเพราะผักสดมีเอนไซม์ที่ช่วยการย่อยและเอนไซม์นี้มันคือตัวที่กระตุ้นให้เซลล์ต่างๆในร่างกายทำงานแบบมีประสิทธิภาพเอนไซม์นี้สำคัญมากนะคะแล้วมันจะมีเยอะในผักสดนะคะที่หลากหลายชนิดจริงๆเอนไซม์มีเกาะมีเป็นมากกว่าสามร้อยชนิด ในผักที่ต่างชนิดกันก็จะมีเอนไซม์ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นหมอจะเน้นเสมอว่าพยายามกินผักสดหลากสีนะคะหรือทำน้ำผักสดกินคือผักอะไรที่เราไม่ชอบกินเอามาปั่นผักอะไรที่กินได้ให้เคี้ยวกินนะคะบางคนจะกินแต่ผักเดิมๆซ้ำๆพวกผักสลัดก็จะผักสลัดอย่างเดียว ได้เหมือนกันแต่ในระยะยาวก็ยังไม่คงคง ไม่ดีพอคนสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะเก็บผักเก็บหญ้ากิน แถวบ้านกินอันเนี้ยคือเคล็ดลับการมีสุขภาพที่ดีนะคะเพียงแต่พอปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์สมัยใหม่เราลืมสิ่งพวกนี้ไป ผักสดมีเอนไซม์และเอนไซม์จะเป็นตัวที่ทำให้เซลล์เป็นด่างนะคะจะทำให้เซลล์มีการ ทำงานได้มีประสิทธิภาพรวมถึงส่งเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นและมันจะทำมันเพิ่มความเป็นด่างนะคะในภาวะที่ร่างกายเป็นด่างระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีนะคะ สองคืออาหารกลุ่มหมักดองนะคะเป็นพวกผักดองชนิดต่างๆผักดองพื้นบ้านพื้นบ้านได้หมดเลยนะคะคีเปอร์ได้กิมจิได้นะคะพวกนี้เป็นจุลินทรีย์ฝ่ายดีเน้นเป็น ดองธรรมชาติไม่ใช่แบบแปรรูปหลายคนจะนิยมกินโปรไบโอติกแบบสำเร็จรูปนะคะซึ่งกลุ่มพวกนี้ไม่ได้มีสุขภาพมากไม่มีประสิทธิภาพมากพอแล้วก็จุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโต ไม่ได้แข็งแรงเพียงพอนะคะที่จะอยู่เติบโตในร่างกายได้พยายามกินอาหารหมักดองธรรมชาตินะคะที่มี ตัวจุลินทรีย์ธรรมชาติรสเปรี้ยวนะคะอาหารผักดองต้องรสเปรี้ยวนะคะไม่ใช่หวานนะคะแล้วก็ไม่ใช่เค็มนะคะผักดองจะต้องมีรสเปรี้ยวแล้วก็สัดส่วนของอาหารนะคะ ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย เรา เราเอ่อควรจะต้องลดอาหารกลุ่มแป้งและน้ำตาลลงนะคะอาหารที่มีสารปนเปื้อนพวกอาหารที่มีสารกันบูดสารกันเสียนะคะอาหารที่มีอย.จะมีพวกนี้หมดเลยนะคะแล้วก็อาหารที่ใส่พวกแปรรูปนะคะพวก ขนมขบเคี้ยวกรอบๆแปรรูปต่างๆพวกนี้มันจะมีพวก corn syrup เอ่อแล้วก็ อาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่ย่อยยากก่อของเสียก่อความเป็นกรดแล้วก็มันจะไม่ดีต่อ เอ่อภาวะระบบนิเวศในลำไส้มันจะทำให้จุลินทรีย์ฝ่ายดีอ่อนแอนะคะเติบโตยากและอีกอันอีกอย่างหนึ่งคือกลุ่มแป้งน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์ฝ่ายเลวจำไว้ว่าในระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอะ ที่เอ่อจะมีจุลินทรีย์เป็นตัวนำเนาะจุลินทรีย์จะมีสองจะมีสามฝ่ายฝ่ายเลวฝ่ายที่อยู่กลางๆแล้วก็ฝ่ายดี ตัวที่แข่งขันกันคือฝ่ายเลวและฝ่าย ดีนะคะถ้าปริมาณของฝ่ายดีมากกว่าเขาก็จะเป็นคนนำนั่นหมายถึงคุณจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีเพราะเขาจะควบคุมฝ่ายเลวไว้ไม่ให้มันแผลงฤทธิ์เพราะในเวลา มีเชื้อโรคไม่ดีต่างๆเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนสั่งการและควบคุมทุกอย่างได้กำจัดเชื้อได้เร็วนะคะแต่ถ้าคุณมีฝ่ายเลวเยอะนะคะ ภูมิคุ้มกันคุณจะอ่อนแอแล้วคุณยังมีเชื้อโรคใหม่ๆเข้ามาเสริมทับอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะติดเชื้อได้เร็วแล้วก็อาการ รุนแรงกว่าคนที่ไม่ได้ดูแล การเติมอาหารให้จุลินทรีย์เป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าคุณเติมหลายคนบอกฉันก็กินผักนะกินเยอะด้วยแต่ทำไมก็ยังมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะป่วยบ่อยนั่นเพราะว่าคุณกินผักก็จริงแต่คุณยังคงเติมน้ำตาลคุณเติมอาหารให้กับจุลินทรีย์ฝ่ายเลวมากกว่านะคะมากกว่าฝ่ายดีมันทำให้ฝ่ายเลวเนี่ยแผลงฤทธิ์จนคุณเป็นโรคนะคะแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูด้วยว่า เอ่อเลี้ยงฝั่งดีแล้วคุณต้องลดการเติมอาหารฝั่งเลวนะคะกลับมาที่เรื่องของการสัดส่วนอาหาร คุมเรื่องแป้งและน้ำตาลไม่เกินหนึ่งในสามของจานของมื้อที่คุณกินนะคะดูด้วยแป้งและน้ำตาลไม่ควรเกินหนึ่งในสามถ้าเกินคุณกำลังเลี้ยงจุลินทรีย์ฝั่งเลวนะคะ กลุ่มแป้งและน้ำตาลคือตัวก่อมะเร็งก่อการติดเชื้อก่อโรคก่อภูมิแพ้นะคะเพราะฉะนั้นคนไทยติดแป้งและน้ำตาลเยอะมากเบเกอรี่ของกินเล่นต่างๆมันมันเป็นเราเป็นเมืองแห่งอาหารก็จริงแต่อาหารของเราจะเป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารแปรรูปนะคะอาหารที่ไม่ได้มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเลี่ยงอาหารพวกนี้โดยเฉพาะเด็กนะคะโดยเฉพาะเด็กอย่าฝึกให้ลูกกินขนม อย่าฝึกให้ลูกติดหวาน ผลไม้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นการฝึกให้เด็กติดหวานนะคะ เราจะนิยมป้อนผลไม้เมืองไทยเป็นเมืองผลไม้เนาะแต่ผลไม้จะมีรสหวานนะคะแล้วพอเขาติดหวานเขาก็จะกินอะไรทุกอย่างที่มีรสหวานคนไทยบริโภคน้ำตาลเยอะมากคนไทยติดหวานนะคะและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเป็นโรคแล้วก็ป่วยกันเยอะนะคะอ่ะเรื่องอาหารคร่าวๆตามนี้นะคะแล้วก็ พยายามให้อาหารกับจุลินทรีย์ฝ่ายดีอาหารกลุ่มพรีไบโอติกนะคะมีอะไรบ้างเอ่อพรีไบโอติกจะเป็นพวกแป้งต้านทานการย่อยนะคะมันจะไปย่อยโดยจุลินทรีย์ในตัวลำไส้ที่ลำไส้นะคะกลุ่มหลักๆก็จะมีเป็นพวกตระกูลหอมนะคะตระกูลหัวหอมพวกนี้ใช่ผักสดทุกชนิดเป็นอาหารของเขานะคะเป็นอาหารที่ดี ตระกูลกล้วยดิบใช่นะคะตระกูล เอ่อมันนะคะพวกมันสำปะหลังอะไรพวกนี้คือของเขาหมดนะคะเพราะนั้นเนี่ยพยายามกินอาหารให้เขาด้วยนะคะแล้วก็ลดอาหารของฝ่ายเลวลงอีกอันนึงคือเรื่องของการตากแดดและการออกกำลังกายเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่คนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วก็เด็กเองนะคะจะเจอเรื่องนี้คือพยายาม คือใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์มากเกินไปนะคะถ้าเด็กหรือผู้ใหญ่เองเนี่ยอยู่ในอากาศปกติที่ไม่ใช่แอร์นะคะ มีแดดมีลมหรืออยู่ใต้ต้นไม้ระหว่างวันที่มีออกซิเจนธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีแสงแดดออกซิเจนจากต้นไม้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากรณีของเด็กเล็กให้วิ่งกลางแจ้งวิ่งเล่นกลางแจ้งนะคะให้สัมผัสธรรมชาติให้เยอะหลายคนในตัวเมืองจะกลัวเรื่องฝุ่น พี เอ็ม เนาะมันจะระบาดเป็นช่วงๆนะคะเอ่อ ก็พยายามนะคะอ่าเลี่ยงบ้างช่วงที่ฝุ่นระบาดคือเราเลี่ยงแต่หลังจากนั้นเนี่ยพยายามพาเด็กออกคือสิ่งที่หมอเห็นเนาะจากคนไข้ที่มาปรึกษาค่อนข้างเยอะก็คือกลัวเรื่องฝุ่นค่ะไม่กล้าให้ลูกออกไปข้างนอกแล้วเก็บตัวลูกไว้ในห้อง ไว้ในบ้านปิดแอร์ตลอดเวลาและเด็กก็ป่วยนะคะอ่อนแอมากนะคะ ขนาดไม่ค่อยได้ออกไปพบปะเชื้อโรคก็ยังป่วยติดเชื้อได้ง่ายเชื้อมีอยู่ทุกที่ค่ะ วิธีการ ต่อสู้กับเชื้อที่ดีที่สุดคืออย่ากลัวเชื้อ เราสามารถอยู่รอดในทุกเชื้อระบาดได้ต่อให้คนที่ ติดเชื้อมาไอใส่หน้าเราเราก็ไม่ติดได้นะคะถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราดีพอ เพราะนั้นการต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ใช่การหลบเชื้อนะคะแต่คุณต้องสู้กับเขา โดยการทำร่างกายให้พร้อมได้นะคะในเรื่องของการนอนจริงๆแล้วในในส่วนของเด็กไม่ค่อยเจอภาวะนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอในภาวะของผู้ใหญ่ที่ชอบนอนดึกกันนะคะเด็กนอนเร็วส่วนใหญ่ก็คือจะนอนเร็วและนอนเพียงพอเอ่อของเด็กเนี่ยก็จะมีของเรื่องของอาหารกับการตากแดดและการออกกำลังกายนะคะก่อนเอาเอ่อลดการอยู่ห้องแอร์อันนี้คือส่วนของเด็กที่ต้องดูแลหลักๆคืออาหารเลยนะคะของผู้ใหญ่ก็สามส่วนเลยทั้งอาหารการนอนแล้วก็การตากแดดและการออกกำลังกายนะคะ เอิ่มสิ่งที่จะบอกก็คือ เรา เชื้อโรคไม่ได้น่ากลัวนะคะแต่เชื้อโรคเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยวัดผลของร่างกายเราได้ว่าในช่วงทุกโรคระบาดอ่ะ ฉันป่วยทุกซีซั่นไหมถ้าฉันป่วยทุกซีซั่นเลยนี่คือการดูแลร่างกายที่ไม่ดีนะคะแค่เชื้อโรคเล็กๆคุณยังแพ้ได้แล้วนับประสาอะไรกับเซลล์มะเร็ง คุณคิดว่าคุณจะอยู่รอดได้เหรอนะคะอันนี้คือสัญญาณเตือนหนึ่งของร่างกายกลุ่มคนที่เป็นภูมิแพ้ก็เหมือนกัน ไม่ต้องเชื้อโรคไม่ต้องเซลล์กลายพันธุ์เลยแค่การใช้ชีวิตอยู่แบบปกติยังไม่ได้เลยแสดงว่าร่างกายมันมีข้อบกพร่องมากการรักษาที่ดีคือ หยุดต้นเหตุของพวกนี้ได้คือถ้าคุณทำระบบนิเวศในลำไส้ดีนะคะภูมิแพ้จะไม่มีโรคต่างๆจะไม่มีนะคะต่อให้คุณติดเชื้อคุณก็จะเป็นแค่หวัดน้ำมูกหรือเป็นไข้ได้นิดหน่อยเท่านั้นเลยนะคะในกลุ่มเด็กเนี่ย พาไปเล่นเยอะๆเป็นไข้ปล่อยให้เป็นเลยนะคะเพราะว่านั่นไข้กับเด็กเป็นเรื่องปกติแล้ว จงดีใจที่ลูกมีไข้นะคะเพราะมีไข้เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าระบบคุ้มกันภูมิคุ้มกันในร่างกายเขากำลังทำงานของเขาและทำงานได้แบบถูกต้องด้วยเขากำลังกำจัดเชื้อโรคของเขาอยู่นะคะพาไปเจอเชื้อโรคเยอะๆนะคะ ยิ่งเจอเชื้อโรคเยอะร่างกายจะฝึกการกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ทำความรู้จักเชื้อโรคนั้นนะคะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยพาไปกำจัดเชื้อโรคเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าเด็กอ่ะจะป่วยง่ายแล้วก็หายเร็วเพราะว่าการฟื้นฟูของร่างกายจะดีกว่าผู้ใหญ่ เอ่อผู้ใหญ่หลายคนที่ที่ป่วยนะคะที่ป่วยง่ายติดโรคง่ายเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนที่สร้างระบบภูมิคุ้มกันช่วงเจ็ดปีแรกเนี่ยไม่ถูกวิธีมีการใช้ยาเยอะนะคะมันเลยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณไม่ได้แข็งแรงพอแล้วมีผลมาถึงผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นช่วงเจ็ดปีแรกของเด็กอย่าใช้ยานะคะ พาไปเล่นเยอะๆพาไปเจอเชื้อโรคเยอะๆทุกครั้งที่เจอเชื้อโรคเขาจะมีไข้เป็นเรื่องปกติแล้วก็แค่ดูแลไม่กินยาลดไข้นะคะในของเด็กเนี่ยถ้าไม่กินยาลดไข้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเน้นดูแลอาหารเน้นการเช็ดตัวไป เขาจะหายเร็วฟื้นตัวเร็วนะคะไม่ลุกลามทำไปเรื่อยๆระบบภูมิคุ้มกันมันจะเก่งมากต่อไปก็คือต่อให้เจอเชื้อเขาก็จะไม่เป็นไข้นะคะอันนี้คือวิธีการนะคะวิธีการการดูแลแบบแพทย์ทางเลือก ต่อให้เจอเชื้อใหม่ๆนะคะร่างกายก็จะทำความรู้จักมีไข้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเสร็จแล้วมันก็จะหายไปจะไม่ลุกลามนะคะส่วนถ้าใคร ระบบพื้นฐานร่างกายไม่ได้ดีเป็นไข้บ่อยก็จะใช้เป็นตัวช่วยช่วยในช่วงแรกหรือถ้าใครใช้ยามาเยอะแล้วนะคะก็จะต้อง ทำการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายใหม่สิ่งที่คุณต้องรู้คือระบบนิเวศในลำไส้ที่เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยเขาใช้เวลาสองปีถ้าเผื่อคุณกินยาฆ่าเชื้อหรือคุณฉีดวัคซีนมาบ่อยๆหลายเข็มหรือใช้ยามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ระบบนิเวศในลำไส้ต้องใช้เวลาถึงสองปีนะคะในการที่จะฟื้นฟูตัวจุลินทรีย์ต่างๆระบบนิเวศต่างๆนะคะให้กลับมาแข็งแรงและสมบูรณ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครไม่อยากให้ ป่วยง่ายติดเชื้อง่ายนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ยากลุ่มปฏิชีวนะนะคะแล้วก็การฉีดวัคซีนที่ไม่จำเป็นเนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่หมอไม่เคยฉีดวัคซีนให้ลูกนะคะไม่ฉีดนะคะแล้วก็ไม่เคยให้กินยาปฏิชีวนะเลยนะคะแม้แต่ยาลดไข้ก็ไม่กินคือพยายามรักษาสมดุลของระบบนิเวศในลำไส้นะคะแล้วก็ใช้วิธีการ โภชนาการบำบัดการดูแลอาหารเอานะคะแล้วก็ช่วงที่ระบาดหนักๆหรือมันมี ลูกหมอก็กินขนมหวานเนาะแต่ว่า ช่วงที่มีโรคระบาดก็จะคุยรู้กันว่าช่วงนี้มีโรคระบาด เพราะฉะนั้นเราต้องเลี่ยง ลดของหวานลงนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพราะว่าถ้าคุณกินของหวานปุ๊บทุกครั้งที่กินของหวานนะคะระบบภูมิคุ้มกันมันจะด้อยลงทันทีสี่ชั่วโมงถ้าไปรับเชื้อช่วงนั้นเนี่ยโอกาสติดเชื้อจะสูงเลย เอ่อสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจเวลาที่เชื้อเข้าสู่ร่างกายค่ะเชื้อโรคพวกนี้มันจะแพร่กระจายในร่างกายโดยการเจาะเข้าไปที่เม็ดเลือดแดงนะคะทีนี้ช่วงที่มันเข้ามาแรกๆเนี่ยถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราดีอ่ะเขาจะสามารถกำจัดเชื้อก่อนที่มันจะเจาะและแพร่กระจายในในเม็ดเลือดแดงเราได้นะคะช่วงที่พอมันเข้ามาแล้วเม็ดเลือดขาวพยายามกำจัดมันเนี่ยมันจะมีไข้นะคะมันจะมีไข้เกิดขึ้นเพราะร่างกายเป็นคนที่ ส่งระบบภูมิคุ้มกันแล้วนี่แหละส่งสัญญาณเพื่อบอกกับสมองว่าช่วยเพิ่ม ช่วยเพิ่มความร้อนให้หน่อยฉันจะกำจัดเชื้อโรคสังเกตได้ว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินเด็กมักจะมีไข้หรือตอนนอนเด็กมักจะมีไข้เพราะสองช่วงนี้เป็นช่วงที่เม็ดเลือดขาวเขาจะออกทำงานนะคะถือเป็นช่วงที่ร่างกายพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นตอนนอนหรือหลังพระอาทิตย์ตกดินสำหรับร่างกายแล้วมันเป็นโหมดพักผ่อนของเขาและมันเป็นโหมดที่เม็ดเลือดขาวจะออกสำรวจและกำจัดเชื้อกำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายและถ้าเขาเจอเชื้อเขาก็จะสั่งให้มีไข้นะคะเพื่อที่เขาจะไล่กำจัดเชื้อ เมื่อเขากำจัดเชื้อเสร็จ ร่างกายจะหยุด สั่งนะคะและสุดท้ายเนี่ยอุณหภูมิจะกลับมาปกตินะคะเพราะนั้นเด็กที่ทำวิธีการแบบแพทย์ทางเลือกเนี่ยมีไข้สูงปี๊ดเลยแต่พอรุ่งสาง พอเช้ามาไข้จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะมันคือความอัศจรรย์ของร่างกายนะคะมันคือกระบวนการของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนะคะเราก็แค่ส่งเสริมกลไกให้ร่างกายเขาทำงานของเขาได้อย่างเต็มที่ไม่ไปรบกวนหรือขัดขวางกลไกของเขานะคะเอ่อเวลามีไข้หรือมีการช่วงโรคระบาดเยอะๆคุณสามารถอบตัวได้นะคะการอบตัวด้วยไอน้ำใช้ความร้อนช่วยเอ่อเลียนแบบละกันการใช้ไอน้ำเนี่ยจะช่วยให้ความร้อนกับร่างกายหรือถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นออนเซ็นซึ่งน้ำจะต้องในน้ำอุ่นไม่ได้นะคะอาบน้ำอุ่นไม่พอต้องร้อนระดับ สี่สิบ องศาเหมือนแช่ออนเซ็นร้อนๆเลยนะคะหรือการอบตัวด้วยไอน้ำด้วยความร้อนนะคะมันจะช่วยให้เม็ดเลือดขาวเขาทำงานได้ดีนะคะช่วยให้ไปกำจัดเชื้อโรคได้ดีนะคะช่วยการไหลเวียนของเลือดลดความเป็นด่างนะคะมันคือหนึ่งในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและลดการติดเชื้อโรคได้นะคะอย่างช่วงโรคระบาดเยอะๆช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงอบตัวได้เลยค่ะไม่ต้องรอให้ป่วยเนาะแล้วก็เน้นดูแลอาหารคือช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ยอาหารสำคัญนะคะลดหวานลดน้ำหวานนะคะเอ่อบ้านหมอจะไม่กินน้ำหวานกันนะคะไม่มีเลยนะคะแล้วก็ไม่ฝึกให้ลูกกินน้ำหวานด้วยนะคะหมอไม่ส่งเสริมละกันหมอไม่เอายาพิษให้ลูกหมอจะไม่ซื้อน้ำหวานให้ลูกกินนะคะบางที เรารู้สึกว่า เราเห็นเวลาเอ่อ พ่อแม่ท่านอื่นยื่นน้ำหวานยื่นน้ำอัดลมให้ลูกอะสำหรับหมอนะหมอรู้สึกว่ามันคือยาพิษอะเออทำไมเราถึงยื่นยาพิษให้ลูกเสร็จแล้วลูกก็จะมีปัญหาสุขภาพลูกก็จะป่วยแล้วก็ทรมานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่พยายามศึกษาเรื่องอาหารให้ลูกสำคัญนะคะสำคัญมากๆเขาจะได้ไม่ต้องป่วยทรมานสมัยนี้ ป่วยกันง่ายมากเยอะมากนะคะเด็กป่วยเป็นมะเร็งกันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราช่วยกันดูแลได้ก็คือเน้นดูแลสุขภาพให้เขาดูแลอาหารให้ดีนะคะแล้วก็ฝึกลูกกินผักอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ส่วนเรื่องเอ่อทั่วๆไปนะคะเอ่อเน้นให้เด็กอย่างที่บอกเน้นให้เด็กเล่นกลางแจ้งออกกำลังกายพาไปทะเลบ่อยๆนะคะเพราะการไปทะเลเนี่ย ได้เล่นทรายนะคะทรายสัมผัสทรายธรรมชาติแล้วก็ตากแดดเยอะมากเพราะฉะนั้นครอบครัวที่มีลูกพาไปน้ำตกก็ได้ค่ะพาไปน้ำตกพาไปทะเลนะคะ อย่างเวลาหมอถ้าลูกหมอมีน้ำมูกเริ่มมีน้ำมูกใสๆเนี่ยน้ำมูกใสดีนะคะน้ำมูกใสดีน้ำมูกใสเนี่ยบ่งบอกว่าเขาได้รับเชื้อและร่างกายสามารถกำจัดได้นะคะออกเป็นน้ำมูกใสอันนี้ถือว่าระบบภูมิคุ้มกันดีนะคะเขากำลังทำความรู้จักกับเชื้อโรคและร่างกายควบคุมเอาอยู่นะคะลูกค่ะลูกเอ่อร่างกายเอาอยู่ไม่ลุกลามแต่ถ้าเป็นน้ำมูกเริ่มเขียวนะแสดงว่ามีการอักเสบแล้วแสดงว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเอ่อเริ่มอ่อนแอแล้วอันนี้จะต้องเน้นเรื่องอาหารเสริมภูมินะคะเดี๋ยวเอาไว้เอ่อ อาหารเสริมภูมิก็ตระกูลหัวหอมเลยนะคะตระกูลหอมเลยเพราะมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะตระกูลพวกซุปซุปไก่ซุปกระดูกนะคะซุปกระดูกก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์เช่นกันแล้วก็เพิ่มโยเกิร์ตไปใครไม่มีคีเฟอร์ก็เป็นเพิ่มโยเกิร์ตไปเพิ่มผักสดไปนะคะในการเสริมภูมิให้กับเด็กแล้วเอาอบตัวนะคะอบตัวด้วยไอน้ำได้อันนี้คือการเสริมภูมิให้กับเด็กแล้วก็ตากแดดให้เยอะเอ่อเวลาลูกหมอมีน้ำมูกหมอจะพาไปทะเล ไปตากแดดให้เยอะเลยนะคะไปเล่นเล่นน้ำทะเลเอ่อเล่นทรายตากแดดแล้วน้ำมูกก็น้ำมูกเขาจะออกมาแบบเยอะมากนะคะมันจะขับน้ำมูกเยอะมากนะคะแล้วพอกลับไปบ้านเอ่อหายหายไวมากนะคะก็คือแค่เอาไปเสริมภูมิเอาไปเสริมภูมิที่อากาศ ปกติถ่ายเทนะคะไปสัมผัสธรรมชาติพวกนี้จะมีประจุเอ่อมันมีพลังงานประจุลบอยู่ซึ่งพลังงานพวกนี้แหละนะคะมันช่วยกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานดีขึ้นได้ตากแดดแรงๆพวกนี้ค่ะช่วยกำจัดเชื้อได้ดีมากนะคะเทคนิคก็มีแค่นี้สำหรับการดูแลนะคะผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเวลาผู้ใหญ่ที่ชอบเป็นภูมิแพ้อะไรพวกนี้หมอก็จะไล่ว่า ไปตักไปทะเลให้ไปทะเลบ่อยๆนะคะไปเดินทรายนะคะไปตากแดดมากๆนะคะพวกนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะคะใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะเลี่ยงการใช้ยานะพวกนี้จะดีขึ้นได้แล้วก็เน้นดูแลอาหารตามที่บอกไปคือถ้ามีคำถามอะไรก็ inbox มาคุยด้วยกันได้นะคะแล้วก็จะ เลือกหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็ถามกันมาบ่อยไว้จะมาไลฟ์ให้ฟังในวันหลังสวัสดีค่ะ